สวัสดีครับผมพี่น้องครับ ช่องอาทิตย์ วิเศษสมบัติครับ มาพบพ้อกันอีกแล้วครับ คลิปใส่เบ็ดกบครับ ช่วงนี้คนใส่เบ็ดกบหลายครับพี่น้อง กำลังถืกเบ็ด นี่แหละครับ หมายเฮาใส่นำถนนคือเก่า คลิปก่อนหน้านี้ใส่จากพู้นครับ มุมพู้น มาฮอดสุดอยู่มุกโค้งนี่ บัดนี้ก็เลยสิมาใส่ต่อครับ สิใส่ไปยาวๆนำถนนจั่งซี้ล่ะ ยามยามก็ยามง่ายๆครับ นี่ครับผมหลังแรกเฮา อุปกรณ์ เตรียมอุปกรณ์ก่อน นี่ครับ ขี้ไก่เดือน ต้องใส่ยาก วิธีเฮ็ดลาน ง่ายๆ ขี้เดือนกับตัวใหญ่คักเด้พี่น้องครับ เบิ่ง หลังแรกแหกหมาน ติดตามกันเบิ่งครับผม ว่าสิคือบ่ กดติดตามไว้ครับพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยครับผม เหลือห้าหลังจ่งไว้ เหยื่อบ่หลายครับ พี่น้อง นี่ หลังสุดท้าย ใส่ไปตามนี่แหละครับนี่ เข้าไปทางใน บ่ได้ใส่นำถนน มีคนใส่ <laughs> ถนนมีคนใส่ก่อนครับ คลิปนี้ โอ้ย เอา เดี๋ยวถ้ามาลุ้นกัน มื้อแลงสิคือบ่ คลิปใส่เบ็ดกบก่อนหน้านี้ใส่มาจากพู้น ยาวมานำถนน คลิปนี้ได้ใส่สั้นๆครับ ตามถนน ไปเจอเบ็ดเขา เดี๋ยวถ้าลุ้นกันครับ มื้อแลง ถืกบ่ถืกจั่งใด 40 หลังครับ เอามา 45 เหลือห้าหลัง ติดตามเบิ่งสิคือบ่ บรรยากาศอีสานบ้านเฮาพี่น้อง สวัสดีครับผมพี่น้อง ทุ่มกว่าๆครับ ได้เวลายามเบ็ดเฮา ไปลุ้นกันเบิ่ง หลังแรก แม่ เหยื่ออยู่สูงโพดละวะครับนี่ เอาเหยื่อลงจักหน่อยกัน โอ้ คือมิดแท้เนาะมื้อนี้ สองหลังแรก อีหยังบ่นี่ตอดขามัน <laughs> แถวนี้เป็นได บ่ถืกครับ ขี้เดียนตัวใหญ่โพดละวะ บ่ถืกครับผม ว่าบ่ทันถืก ตรงนี้ก็บ่ คนใส่เบ็ดหลายหลายครับ เต็มท่งเลย หมู่บ่อึด ฝนมันรินบ่ กบเลยบ่ทันกิน กบบ่ทันกินเหยื่อครับพี่น้อง ทันได้ถืกจักหลังอยู่ โอ้ คือบ่น้อมื้อนี้ โอ้ เห็นถืกแล้วพี่น้องครับ ตัวแรกแหกหมาน ตัวแรกแหกหมานเฮามาแล้ว โอ้ ไคอยู่ ตัวงามอะ ไค ไค ไซส์สวยครับผม รุ่นนี้นะแม่เนาะ กบไหม รุ่นตัวละป่นนี่ จั่งค่อยเข้าท่าครับผม เก็บหนึ่งแต้ม คนใส่หลายครับช่วงนี้ คนใส่เบ็ดหลายครับ ไฟเต็มท่งอยู่ คิดว่าแถวนี้บ่ทันมีคนใส่นะ ถืกห่างๆ ตัวใหญ่ๆจั่งซี้มันก็คุ้มเลยพี่น้อง บ่ถืกครับ โอ้ย อย่าว่าตัวเดียวเถอะเว้ย ไอ้เหี้ย เอ้า ยังมีอีกหลายครับ โอ้ กบกินเหยื่อบ่ดีพี่น้องครับ ตัวเดียวแล้ววันนี้ไหม หมายนี่ไหม ตัวว่างตัวงาม เหยื่อบ่หมด เหยื่อก็เหลือคือเก่า หนึ่งแต้มครับผม แต่อยากหัวแท้ เอ้า ถือว่าได้คือเก่าแหละพี่น้องครับ ตัวหนึ่ง กบใหญ่มันสิกินยามเดิกๆตั๊ว เขาว่า เดี๋ยวถ้าลุ้นกันมื้ออื่นเช้า <laughs> โอ้ หนึ่งแต้ม สิไปใส่ซ้ำหม่องถืกหลายๆ แล้ววะนี่ ก็สิคือ เดี๋ยวยามเช้า เจอกันอีกทีหนึ่งพี่น้อง นี่นะครับผลงาน ตัวเดียวครับ ยามคืน เดี๋ยวลุ้นยามเช้าต่อครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้องครับ ตี 5 ตี 5 กว่าๆนี่แหละครับผม ได้เวลากู้เบ็ดเฮา โอ้ย หลังแดด มื้อคืนได้ตัวเดียวครับ <laughs> มื้อนี้สิเป็นจั่งใด กบคือบ่กินเหยื่อเนาะ แถวนี้กบหลายอยู่เด้ครับ ขี้ไก่เดือนมันออกตามถนนเนาะ ขี่รถมาเมื่อกี้ อาหารบ่อึดหรอกวะ บ่ถืก โอ้ย ได้ตัวหนึ่ง แต่ว่าตัวโต่งอยู่ครับ เมื่อคืน อู้ นี่ มาแล้ว แต้มแรกเราสำหรับเช้านี้ อู้ กบตัวงามครับพี่น้อง ติดห่างแต่ว่าตัวงามครับ นี่ เบิ่งครับตัวกบอะ น้อยกว่าเมื่อคืนอยู่ รุ่นนี้นะไหม สวย หนึ่งแต้ม จัดไป หนึ่งแต้ม ลุ้นกันต่อครับ มาแต่เช้าคือเก่าพี่น้อง เพราะว่าธุระหลาย โอ้โห ตัวที่สองมาแล้ว ตัวที่สองมาแล้วครับ เป็นไงล่ะ โอ้โห กบตัวงามครับพี่น้องครับ ทางนี้ เข้าท่าครับผม เข้าท่าพี่น้อง กินบ่ดี แต่ว่ากบใช้ได้ครับ โตใช้ได้เลยนี่ พุ้นน่ะ ไฟเฮา อุ้ย อุ้ย ตกน้ำ หลุดมือครับผม <laughs> โอ้ย แต่อยากหัวนะ หลุดมือแล้ววันนี้แหม ประมาทเองครับ เอ้า บ่เป็นหยัง หนึ่งแต้มคือเก่า โอ้ คุบบ่ทันครับ คุบบ่ทัน อ่ะ ถืกอีกแล้ว จับดีๆ บ่ไกลจากหลังมัน โอ้ ใส่ถุงพลาดไหมครับพี่น้อง หลุดออกเสย โอ้ย อ่ะ สองแต้มครับผม หลังอยู่นี่บ่ถืก บ่ถืกครับ แล้ว ตัวที่สาม กบน้อย ใส่นี่แหละ ใส่พอดี <laughs> สวย สามแต้มครับ อ่ะ เดินต่อ บ่ถืก ลมหนาวมาแล้วพี่น้องครับ เย็น อีสานบ้านเฮา คือมิดซีรีส์แต่ทางนี้ไหม โอ้ ทางนี้เงียบหมดครับ โอ้ โดนอีกแล้ว ตัวสวย ตัวสวยครับพี่น้องตัวนี้ นี่ ดิ้นโชว์จักหน่อย เอา โชว์จักหน่อยหนึ่ง โอ้โห ตัวนี้สวยครับผม ต้องจับดีๆ ต้องจับดีๆครับ บักเอฟ บักเอฟครับผม ใหญ่กว่าหมู่ เมื่อกี้จับมือเดียว นี่ต้องจับสองมือ ใส่ถุงแล้วหลุด แต้มที่ 4 แต้มที่ 4 เบ็ดทางนี้เฮาบ่มีติ โอ้ พุ่นเหยียบลืมตัวนี้ มันใส่คู่กัน อึ๊บ สวยสวย โตตรงโตงามดีครับ กบหมายนี่ ใส่ไกลกันเลย โอ้ย หลังนี้เหยื่อหมด โดดกินเหยื่อเหรอวะนี่ โอ้ ถืก อึ๊บ เอ้ย หมดแล้ววะฝั่งนี้ โอ้ กบตัวงามดีครับพี่น้องครับ คุ้มค่า โดนอีกแล้ว นี่ โอ้ นำข้างถนนนี่ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ นี่ ตัวน้อยๆ เข้าท่าอยู่ ตัวที่ใดเนาะ ที่ 5 ที่ 6 เนี่ยพี่น้อง ลืม ได้การครับผม อ่ะ ใส่ถุง โอ้ ลมหนาวมาแล้ว เย็นหลัง โอ้โห โดนอีกครับผม โดนอีกครับ โดนอีก ตัวสวย ดิ้นโชว์ ดิ้นโชว์ เอาดิ้นโชว์จักหน่อย นี่ โอ้ ตัวงามพี่น้องตัวนี้ ใส่ได้ครับ ใส่ได้ โอ้ หลังนี้จั่งใด๋มาอยู่สูงคักแท้ คือบ่ได้ใส่สูงไว้ปานนี้ เบิ่งพี่น้อง คนมาใส่ให้บ่ครับนี่ เฮ้อ มีคนเสียบให้ครับ ใส่สูงคักโพด เห็นว่าก็ได้ ใส่ให้กัน หลังนี้ผัดต่ำ ต่ำคัก คือบ่ใส่ต่ำปานนี้ ฮะ บ่ถืกบ่เป็นหยัง ลุยต่อครับพี่น้อง ได้การแล้วล่ะ ห้าหกตัวแล้ว นี่ โดนอีกแล้ว โอ้โห สวยๆ สวยๆครับผม ใส่มาตรฐาน เบ็ดพะมาเกาะนี่ ลมหนาวมา ปลากบกะสิมันล่ะครับบัดนี้ แซ่บ อ่ะ บ่แม่นเบิดแล้วติพี่น้อง บ่ถืกซ้ำ สองหลัง เริ่มแจ้งแล้วครับ ถือว่าผ่านครับผม ยามเช้า หลุดไปตัวหนึ่ง ตัวใหญ่เติบ ประมาณเจ็ดตัวครับ เมื่อคืนตัวหนึ่ง แต่ว่ากบมันตัวงามครับ ฝั่งทางนี้ โอ้ หนัก หนักอึ้งตึงเลยครับพี่น้องนี่ เข้าท่าอยู่ครับผม ฮะ โอ้ ถุงขาดจีนี่ ขั้นตอนสุดท้าย ล้างเบ็ดครับผม สรุปผลงานกันพี่น้อง นับเบิ่งว่าหั่น เจ็ดโตครับ เจ็ดโต โตไคแน่อยู่สาม โตน้อยๆสี่ หลุดไปตัวหนึ่งเสียดาย โตงามพร้อม จั่งใดกะขอบคุณพี่น้องเฮาล่ะครับ ที่เข้ามาติดตามให้กำลังใจ แจ้งแล้ว คลิปต่อไปเฮาสิไปเฮ็ดหยังกะติดตามไว้ ได้ปลาเข็งมาแล้วพี่น้อง คิดว่าสิใส่แยบครับ เป็นหนาวๆแล้วเบ็ดกบจักสิคือบ่คือครับ เพราะว่ามัน ถ้าหนาวนี่กบบ่ค่อยกินเบ็ดเด้พี่น้อง ใส่แยบสิเข้าดีครับ เอ้า อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กำลังใจ ช่องน้อยๆ คนอีสานบ้านเฮาครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ่เห็นดอกบรรยากาศ มันมืด